สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานา มากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะดวง โชคลาภ12นักษัตรนะในวันที่1พฤศจิกายน2567นะดวงโชคลาภและสื่อนำโชค12นักษัตรและจัดอันดับนักษัตรดวงดีนะในวันที่1พฤศจิกายน2567นะท้ายปลายปีแล้วนะใครจะได้โชคได้ลาภนะได้มีเงินกลับบ้านได้มีเงินไปเที่ยวกันนะจ๊ะมาจัดอันดับกันนะคะลุ้นว่าเป็นนักษัตรของคุณหรือไม่นะคะ นะนักษัตรไทย12นักษัตรใช่คุณหรือเปล่านะคะที่จะมีโชคนะ นักษัตรแรก ได้แก่ผู้ที่เกิดปีมะแมจ้านะ อันดับที่12นะจ๊ะอย่าเพิ่งดีใจไปอันดับที่12นะคะชาวปีมะแม แต่จะบอกว่าการจัดอันดับเนี่ยนะคะ บางทีก็ยังมีความใกล้เคียงกันอยู่มากนะคะ ไพ่ก็สูสีสูสีนะจ๊ะทุกคนนะ นะ ชาวปีมะแมนะคะคุณจะมีโชคดีจากเด็กหรือคนอายุน้อยกว่านะคะ สื่อนำโชคมาจากเด็กหรือคนอายุน้อยกว่าหรือเป็นไพ่การงานดีโอกาสดีๆนะคะใบที่2ได้ไพ่เดอะมูนนะคะสื่อนำโชคอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องหมาน้องแมวบุตรหลานบริวารนะแต่ชาวปีมะแมเนี่ยระวังจะป่วยนะจ๊ะนะ หรือว่าคุณจะได้เลขมาจากเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะสื่อนำโชคของคุณมาจากหลายช่องทาง แต่จะได้ไม่มากนักได้น้อยนะจ๊ะเผลอๆสูสีเลยนะได้เลขมาจากหลายช่องทางเลยซื้อเยอะนะจ๊ะ มันจะไม่ได้กำไรอะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมไพ่5เหรียญนะรายจ่ายจะเยอะจะหนักนะจ๊ะอย่าทุ่มทุนมากนะจ๊ะถ้าเกิดว่าอยากจะติดปลายนวมไว้นะคะก็เลขหน้าไพ่ก็คือ118นะจ๊ะ65และ10ค่ะ118 65และ10นะคะ นะ กลับไปกลับมานะจ๊ะชาว ปีมะแม่แต่ไม่ต้องเยอะเนาะปีมะแม่ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าดวงไม่ได้ดีมากนะคะ มาถึงอันดับที่11นะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิด ปีวอก ปีลิงจ้า ปีวอกนะดวงโชคลาภไม่เด่นเท่าไหร่เด่นเรื่องของความรักนะจ๊ะนี่ จะได้ผัวจะได้เมียจ้านะไม่รู้ได้โชคได้ลาภเปล่านะใบที่สอง หนึ่งไม้เท้าโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ สื่อนำโชคก็มาจากเลขเก่าเลขเดิมที่เคยออกไปแล้วเห็นไหมมัดอยู่นะจ๊ะไม่ไปไหนอ่ะมันไม่ไปไหนเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ไปไหนเห็นไหมแล้วมาสี่เหรียญอีกก็ไม่ไปไหนเหมือนกันนะจ๊ะวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละตัวเลขเก่าๆเดิมๆโดยเฉพาะแฮงแมนนี่ยังไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะ3ใบนะคะเลขเก่าเลขเดิมไม่ไปไหนแน่นอนนะจ๊ะจะวนมาออกอีกบางทีก็สลับตำแหน่งกันอยู่นะจ๊ะ เลขหน้าไพ่ก็มี21นะ218 2184และ69ค่ะนะ2184และ69นะงวดที่แล้วมันออกอะไรอ่ะเนี่ยมันมี69มาแล้วก็มี2ด้วยจ้ะ269 629ค่ะ ชาวปีวอกนะจ๊ะอันดับที่11นะอย่าทุ่มเยอะนะจ๊ะ มาถึงอันดับที่10จ้า อันดับที่10ได้แก่ผู้ที่เกิดปีมะเมียจ้ามาดูนะชาวปีมะเมีย ใบแรกหน้างอคอหักเป็นประตูแม่กลองเลยนะจ๊ะจะซื้อสลาก เสียดายตังค์เพราะว่างวดที่แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะคะหน้างอคอหักเลยนะจ๊ะ The Tower คุณจะมีเรื่องให้ตกอกตกใจนะไม่ใช่ตดนะจ๊ะตกใจไม่คาดฝันนะ Wheel of Fortune การเดินทางให้ระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ และก็ ใบที่4ได้ไพ่7ถ้วยคุณจะมีโชคจากความฝันจ้าและสุดท้ายได้ไพ่ The Empress นะฮะใครไม่เคยรวยจะมีสิทธิ์รวยนะถึงแม้จะมีไพ่ขัดลาภแต่คุณจะเป็นทุกขลาภค่ะคุณจะมีความตกอกตกใจเข้ามาในชีวิตก่อนนะฮะและ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะนี่เช่นเกิดการสูญเสียนะจะฝันถึงบุคคลที่เสียไปนะพูดผีวิญญาณนะอาจจะเสียก่อนหน้านี้แล้วนะ ระวังรถเสียรถซ่อมด้วยนะคะชาว ปีมะเมียนะจ๊ะชาวปีมะเมียนะเลขหน้าไพ่ของคุณคือ516 107ค่ะและ73ค่ะ516 107และ73นะคะชาวปีมะเมียนะ มาถึงอันดับที่9นะจ๊ะอันดับที่9นะดวงดีเป็นอันดับ9ได้แก่ผู้ที่เกิดปีมะโรงจ้านะชาวปีมะโรงนะ เด็กถือถ้วยมีโอกาสดีๆจากเด็กนะมีสิทธิ์มีโชคมีลาภจากเด็กและคนอายุน้อยกว่า นะใครฝันถึงเด็กมีไหมนะฝันว่าได้จับปลามีเปล่านะคะ ถ้าใครไม่มีลูกหลานบริวารคุณอาจจะได้ โชคลาภจากเด็กในโซเชียลค่ะนะ มีเกณฑ์จะมีโชคจากเด็กนะคะและการเดินทางไกลให้โชคค่ะการเดินทางไกลอาทิเช่นไปไหว้ พระไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ The Death ค่ะนะคะเลขฝาโลง เลขรถที่เกิดอุบัติเหตุและ เนี่ยติดกับ10ดาบนะคะมันจะมีทุกขลาภนะจากการสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่นเดียวกันกับคนเกิดปีมะเมียเมื่อกี้เลยเนาะอาจจะได้รับโชคลาภค่ะนะ เลขท้ายทะเบียนรถนะเลขทะเบียนรถคนเจ็บคนจากเลขฝาโลงนะเลขที่คุณไปทำบุญมาและมีโชคจากเด็กนะคะเลขหน้าไพ่ก็คือ1613105ค่ะ1613105และ15นะจ๊ะชาวปีมะโรง ต่อด้วย นะคะ อันดับ8นะจ๊ะอันดับ8ก็คือผู้ที่เกิดปีเถาะจ้านะคะ ปีเถาะได้ไพ่ดีนะได้ไพ่จักรพรรดิไพ่แห่งความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยแต่ทำไมได้อันดับ8อาจจะเป็นโชคต่างแดนก็ได้นะจ๊ะนะคะวันที่1มีโชคต่างแดนไหมนะ มีโชคต่างแดนมีเกณฑ์ได้เงินจากต่างชาตินะ นะสื่อนำโชคก็มาจากฝาโลงนะ หรือ เลขหัวเตียงนะใครที่ไปโรงพยาบาลมีเกณฑ์ได้ไปโรงพยาบาลด้วยนะจ๊ะชาวปีเถาะนะจ๊ะ ชาวปีเถาะ มีเกณฑ์ได้ไปโรงพยาบาลนะแล้วก็มีเกณฑ์ได้ไปทำบุญด้วยจ้านะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างโอกาสใหม่ๆกำลังมาโอกาสการเป็นเศรษฐีใหม่หรือเปล่าไม่หรอกแต่ไพ่ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะถ้ามีโชคก็ไม่เยอะนะคุณจะเด่นไปทาง เลขต่างชาติต่างแดนมากกว่านะมีสิทธิ์ถูก2ตัว3ตัวท้ายประมาณนั้นยังไม่ใช่รางวัลใหญ่นะ เลขหน้าไพ่ของคุณก็คือ420 314 1441และ44ค่ะ410 314 1441ค่ะประมาณนี้นะคะชาว ปีเถาะนะคะมาถึงอันดับ7นะคะได้แก่ผู้ที่เกิดปี กุลจ้าอันดับ7นะคะได้แก่ผู้ที่เกิดปีกุลได้ไพ่8เหรียญนะ ซื้อสลากก็จะมีกำไรจ้ะ เสี่ยงโชคก็จะมีกำไรนะจ๊ะ ใบที่2ได้ไพ่6เหรียญค่ะนะเข้ามาปุ๊บจ่ายปั๊บเลยนะจ๊ะแต่ยังมีกำไรอยู่เพราะได้คุณได้มา8คุณจ่ายไป6เองอะนะคุณจะได้มีเงินใช้หนี้นะมีเงินดูแลครอบครัว ใบที่3ได้ไพ่ The Lover นะจ๊ะนะคะ มีสิทธิ์จะได้โชคต่างแดนด้วยจ้ะชาว ปีกุลนะคะชาวปีกุลนะคะ สื่อนำโชคมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะหรือ นะ เลขหัวเตียงก็ได้ใครไม่สบายนะใครไม่สบายหรือใครมีญาติไม่สบายนะคะ เลขหน้าไพ่ก็ได้แก่8 6 866นะคะ866และ14ค่ะ866และ14และ84จ้ะนะ ชาวปีกุลนะ มาถึงอันดับ6นะจ๊ะได้แก่ผู้ที่เกิด ปีชวดจ้านะคะ ได้ไพ่ดีนะ The World นะคะ เทวดาสั่งรวยเนี่ยปีชวดเทวดาสั่งรวยแต่อย่าหัวร้อนนะจ๊ะอย่าหัวร้อนก็บอกถ้าหัวร้อนใจร้อนมีสิทธิ์จะชวดได้เหมือนชื่อนักษัตรของคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคต่างแดนด้วยจ้านะเด็กถือเหรียญ คุณจะได้ โชคจากคนท้องหรือเด็กหรือคนอายุน้อยกว่านะไพ่ดีค่ะนะและก็ตบท้ายด้วยไพ่8ไม้เท้านะคุณจะได้เงินมาต่อยอดชีวิตอะค่ะนะ เลขหน้าไพ่ก็ได้แก่211308ค่ะ211308และ05และ03นะคะ ชาวปีชวดนะจ๊ะ มาถึงอันดับ5ของเราแล้วนะจ๊ะอันดับ5ของเราก็ได้แก่ผู้ที่เกิดปีมะเสงจ้านะคะปีมะเสงเนี่ยโอ้เครียดเชียทำไมได้อันดับ5นะเขาบอกอย่าเครียดมากมันจะกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ10ถ้วยความสมบูรณ์พูนสุขในครอบครัวนะสมหวังดั่งใจมีเฮ นะ แต่อย่าหัวร้อนนะจ๊ะมะเสงเนี่ยมีขัดลาภไม่งั้นนะคุณได้ ลำดับต้นๆไปแล้วเนี่ย5ดาบนะระวังอย่าหัวร้อนได้ไพ่เด็กหงุดหงิดหัวร้อนมาด้วยแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้ นะราชินีเหรียญจ้านี่เห็นไหมเห็นไพ่เหรียญไหมจ๊ะคุณจะได้ราชินีเหรียญเขาบอกว่าใจเย็นไว้นะแล้วคอยรับตังค์นะอยู่ดีๆเงินหล่นตุ๊บเข้ามาที่หน้าตักนะจ๊ะนะชาวปีมะเสงอย่าหัวร้อนนะ10ถ้วยและราชินีเหรียญส่งผลให้คุณได้อันดับ5นะคะ สื่อนำโชคของคุณนะเลขที่บ้านเลขที่โรงงานเลขที่ร้านค้า และอายุตัวคุณค่ะเลขหน้าไพ่นะคะ910 5105 910 51และ05และ905จ้ะนะคะ ชาวปี อะไรปี มะเสง <laughs> งงเองนะจ๊ะปีมะเสงแล้วต่อด้วยอันดับ4นะจ๊ะผู้ที่เกิดปีจอ ปีจอจ้า1ดาบมาเลยนะจะได้เซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างอ่ะนะหรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการปิดจบหนี้สินได้ใช้หนี้มีเงินเข้ามาก็ได้นะจ๊ะใบที่2 The Sun ไม่ใช่ไพ่การเงินหรอกแต่เป็นไพ่ฟ้าเปิดเกิดเศรษฐีใหม่ The Sun นี่ใครได้ The Sun นี่มักจะถูกหวยนะจ๊ะรวยโชคนะฟ้าเปิดเกิดเศรษฐีใหม่สื่อนำโชคของคุณคือมาจากทะเบียนรถสีขาวสีบรอนซ์นะและสื่อนำโชคของคุณมาจาก เด็ก นะและคนอายุน้อยกว่าด้วยมีเกณฑ์จะถูกเลขต่างแดนด้วยเพราะ The Sun เป็นการข้ามประเทศไปนะไทยแลนด์และต่างแดนมีเกณฑ์ได้เฮไพ่3ถ้วยจ้านะมีเกณฑ์ได้เฮร่วมกับเพื่อนฝูงถูกกันเป็นหมู่คณะสื่อนำโชคมาจากเพื่อนด้วยได้เช่นเดียวกัน นะใบที่4นะคะไพ่คิงถือไม้เท้านะซื้อสลากนะได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะสื่อนำโชคอีกอย่างหนึ่งก็คืออายุคนเจ็บคนจากนะอาจจะฝันถึงคนที่ไม่อยู่แล้วคนที่เสียชีวิตแล้วนะใบสุดท้ายไม่ค่อยดีนิดนึงนะชาว ปีจอนะบางทีอาจจะมีทุกขลาภถ้าคุณยังไม่ได้สูญเสียก่อนหน้านั้นนะคะ อาจจะมีทุกขลาภนิดนึงเนาะหรือเงินมาแล้วก็หมดเงินมาแล้วก็หมดเงินจากไปอย่างเหงาเหงา <laughs> เงินเข้าแล้วก็ออกแต่ไม่เป็นไร ชาวปีจอเนี่ยมีเกณฑ์ได้ใช้หนี้ค่ะโอ้คุณมีตังค์ใช้หนี้ก็หรูแล้วนะ เขาบอกมีหนี้ต้องใช้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าตัวเองไปฉลองหมดแล้วไม่ใช้หนี้ล่ะเนี่ยชาวปีจอนะเพื่อนกินหาง่ายนะเวลาเราถูกหวยเนี่ยโอ้โห นะ คนนั้นก็เลี้ยงฉันหน่อยสิคนนี้ก็เลี้ยงฉันหน่อยสิแต่เวลาคุณถูกหวยกินไม่มีใคร ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะอย่าให้เงินหมดในเวลารวดเร็วนะ เลขหน้าไพ่ก็คือ18 19นะ31นะถ้า3ตัวก็119จ้ะ และ318จ้ะนะคะ ปีจอนะจ๊ะ ขอให้โชคดี ต่อด้วยอันดับ3นะจ๊ะใกล้แล้วนะคะคอยดูนะนักษัตรไหนที่ยังไม่ออกอ่ะนักษัตรไหนที่ยังไม่ออกอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ได้อันดับ1นะจ๊ะ มาถึงอันดับ3ได้แก่ผู้ที่เกิดปี ฉลูค่ะปีฉลูนะมีได้ไพ่ตำรวจอ่ะมีเรื่องเกี่ยวพันกับตำรวจอีกแล้วจ้านะ นะตำรวจมาตรวจอะไรตรวจบ้าน รวยผิดปกตินะอันนี้ตำแหน่งบ้าน นะมีเกณฑ์ได้ฉลองมีเกณฑ์ได้เฮมีงานมงคลนะ มาตรวจบ้านเพราะอะไรเงินเข้าบ้านจากตำรวจมาตรวจบ้านเพราะว่าเงินเข้าบ้าน10เหรียญเห็นไหม ทั้ง4ไม้เท้าและ10เหรียญสัญลักษณ์เลขที่บ้านเลขที่โรงงานเลขที่ร้านค้าจะให้โชคค่ะนะ ปีฉลูนะคะสุดยอดเลยนะจ๊ะนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปู่ฤาษีก็ให้โชคเช่นเดียวกันนะจ๊ะและทะเบียนรถก็ให้โชคเช่นเดียวกันนะสิ่งที่คุณจะใช้เป็นสื่อนำโชคก็คือทะเบียนรถนะเลขที่บ้านนะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณอ่ะ ขอด้วยนะขอพรท่านด้วยว่าเฮ้ยลูกช้างจนเหลือเกินอยากมีเงินไปปิดหนี้ปิดสินคุณจะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะอันนี้คือรางวัลใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยนะถ้าพลาดจากรางวัลที่1ก็โอ้โหรางวัลนั่นรางวัลใหญ่เลยอะนะเลขหน้าไพ่ก็คือ141091ค่ะ1410และ91นะถ้า3ตัวก็191นะ109นะชาวปีฉลูขอให้โชคดีค่ะนะ ต่อด้วย อันดับ2นะจ๊ะใกล้เข้ามาแล้วจ้าอันดับ2แทนปีอะไรนะ นะฮะอันดับ2ได้แก่ผู้ที่เกิดปีขานจ้านะ1ถ้วย1ถ้วยนี้ความสำเร็จอะไรใหม่ๆแบบไม่คาดฝันน่ะความสำเร็จในการเป็นเศรษฐีใหม่ป่ะ แต่ระวังนิดนึงนะ ชาว ปีขานเนี่ยใจร้อนนะระวังอย่ามีเรื่องกับใครหรืออย่าโมโหใครนะ ถ้ามีปัญหาเข้ามาคุณจะจัดการได้นะหรือใบนี้เป็นไพ่พญานาคใครที่ไป ไหว้พญานาคนับถือพญานาคหรือเปล่านะ มีความสองจิตสองใจลังเลจะซื้อดีไหมนะซื้อนำโชคมาจากเลขที่คุณไม่ค่อยชอบ และตอนแรกจะไม่ซื้อ นะ ไม่ซื้อได้ยังไงไพ่1เหรียญมานะไพ่โชคมาจ้า1เหรียญนี่ลาภลอยชัดเจนเลยนะจ๊ะสุดท้ายเดอะฟูนะคะไอ้เรื่องที่เครียดอยู่ตอนแรกหายเลยนะจ๊ะนี่ วางแผนท่องเที่ยวเลยเงินเข้านะแต่อย่าเที่ยวเยอะไปอ่ะเดี๋ยวเงินหมดนะจ๊ะชาวปีขานนะอันดับ2นะเนี่ยมีไพ่ไม่ดีอยู่2ใบนะแต่ไพ่1เหรียญนี่มากบ นะรัศมีของคุณหมดเลย1เหรียญและ1ถ้วยนะคุณจึงได้เป็นอันดับ2นะจ๊ะอย่าใจร้อนอย่าไปบ่นใครอย่าไปด่าใครในวันที่1นะจ๊ะนะปีขานอันดับ2จ้า อ้าวมาถึงอันดับหนึ่งแล้วต้องตื่นเต้นหน่อยทำทำนำแทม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 มาแล้วอันดับหนึ่งนะจ๊ะได้แก่ผู้ที่เกิด ปีระกาจ้านะเพราะว่าปีระกายังไม่ออกเลยนะปีระกาไก่ของเรานั่นเอง ได้ไพ่9ถ้วยอุดมสมบูรณ์นะมีเกณฑ์การฉลองนะจะไปกินร้านไหนดีนะ อย่ากินเยอะนะจ๊ะระวังเบาหวานความดันหรืออวบระยะสุดท้ายใบที่2ในไพ่7ไม้เท้าจ้านะ ใบที่3 9เหรียญจ้านะคุณจะได้รับข่าวดีด้านการเงินนะคะด้านการเงินเข้ามานะ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปที่ลงทุนไปได้กำไรไม่เสียเปล่าจ้ะ อ้าวใบที่4ได้ไพ่ราชาเหรียญราชาโชคจ้าแล้วจะไม่เป็นอันดับหนึ่งได้ยังไงนะ ใบที่5นะคะ นะใครที่ จะเสี่ยงโชคนะให้ซื้อกับคนขาย เพศชายกับเพศหญิงแต่ผู้หญิงคนไหนที่หน้าดุดุหน้าตุมๆไม่ต้องไป ซื้อกับเขานะแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่กองสลากจะมีคนที่ตรวจเข้มหน่อยหน้าตุมๆนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปพบ เจ้าหน้าที่กองสลากจ้านะชาวปีระกานะไพ่ ดีมากนะจ๊ะไพ่ดีมากนะ เลขหน้าไพ่ก็คือ9 7 0 9 0 5 0 1และ91ค่ะ9 7 0 5 0 9 0 1และ91นะคะถ้าอยากได้3ตัวก็9 7 9นะสวยมากนะจ๊ะชาวปีระกา9 7 9 9 1นะ นะขอให้โชคดีนะอันดับหนึ่งคือปีระกานะทำเป็นพลุหน่อยพลุแตก <laughs> นะตัดคลิปใส่เอฟเฟกต์มากก็ไม่ได้นะเขาไม่ให้เหรียญนะจ๊ะ นะ สำหรับบางแอปนะจ๊ะเอาทำครั้งหนึ่งก็เลยอยาก เอาไปหลายๆแอปนะคะขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคลิปจัดอันดับ12นักษัตรนะ ตรงกับนักษัตรคุณตรงไหนใครที่มีโชคมีลาภจากคลิปพี่นานานะคะฝากนะเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะกดแชร์นะกดแชร์ให้พี่หน่อยนะหรือคอมเมนต์รีวิวใต้คลิปให้พี่หน่อยนะพี่จะได้ตรงเนี้ยไปต่อยอดเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะฮะ @ID Line 4399NA หรือตาม ตัววิ่งตัวหนังสือที่ลงไปนะ แล้วก็ใครอยากที่จะให้ค่าสินน้ำใจแม่หมอโดยการหยอดเป็น Super Thanks Super Sticker ก็ยินดีเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ ในงวดหน้านะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนสัญญาว่าจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยรวยถูกหวยปลดหนี้ปลดสินมีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันจ้ะสวัสดีค่ะ